ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาถามว่าคุณพร้อมกันหรือยัง เราคุยเรื่องนี้กันมานานแล้ว เราเสียเวลากับเรื่องนี้มามากแล้ว เมื่อไหร่เราจะเริ่มต้นใหม่กันสักที อยากให้ทุกคนตั้งหลักให้ไว มันไม่ใช่ความผิดของใคร ใครจะรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น ใครจะรู้ว่ามันอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน อีกหลายเดือน อีกหลายปี คราวนี้อยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะเดินทางกันอย่างไร เล่นเปลี่ยนแปลง สิ่งที่มีค่าที่สุดคือตัวเรา เรียนรู้ปรับชีวิตให้อยู่กับมันให้ได้ หาอาชีพใหม่ หรือทำอาชีพเสริมยิ่งดี และสิ่งที่เราไม่เคยทำคิดว่ามันไม่ถนัด ไม่ใช่นะครับ เราอาจทำไม่ได้ก็จริง แต่บางทีถ้าเราทำเราลองทำแล้ว อาจจะได้ดี อาชีพดีๆอาจารย์เก่งๆ ใน YouTube เต็มไปหมด คุณลองหาเวลาว่างเข้าไปดูไปศึกษา แล้วเอามาปรับเสริมเติมแต่งในอาชีพของคุณ มันไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตแล้วตอนนี้ แต่การปรับสภาพให้เราอยู่กับมันให้ได้ เตรียมความพร้อม ศึกษาเรียนรู้ไขว่คว้าหาสิ่งใหม่ๆ ต่อจากนี้ไปถ้าเราเก่งไม่พอ ผมคิดว่าเราคงอยู่ไม่รอด ลุกขึ้นมานาทีเถิดพี่น้อง มันไม่สำคัญหรอกถ้าวันนี้คุณลงมือทำและเริ่มทำกับชีวิตคุณใหม่ๆ ขอบคุณครับ